หลังจากเดินมาหลายกิโล
เจอดอก
เจอเห็ดขาวหนึ่งดอก
ดอกสวยอยู่ อันนี้สวยแน่ ไม่หลอกลวง
น่าจะพอได้แกงสักหม้อนะครับวันนี้
นี่ไงได้อยู่ ได้อยู่นะ แต่จะแก่อยู่หรอก
ดอกบานโดนฝนเปื่อยหมด
ได้อยู่
ดอกมันแก่เนาะ
โดนฝนมันจะเละ
มันยังไม่ใช่หน้ามัน
เห็ดหลงฤดู
รอแดดออกสักสองสามวันครับ น่าจะออกหน้าเห็ด
มีลูกมันด้วยเห็นไหมเนี่ยมีลูกมันด้วย ไม่อ้วน มันไม่ได้จอดดูตรงศาลเนาะ ตรงศาลแดงอะ สวยมาก
เจออีกแล้วครับเห็ดขาว ขาวดิน เท่าทิ้ง เจอเห็ดขาวครับ โอ้ย
หนูดูโอ้โห ได้อยู่หรอกเนี่ย แบบบานแล้ว
พอพอได้แกงมาแล้วทั้งที โอ้ย
สวยอยู่นะ
ฝนมันตกเนาะ
อืม เนี่ยสองดอกดี
โอ้ย ฝนมันตก เก็บเบาๆ มันเปื่อย
สวยอยู่
สวยอยู่ครับ
หลายๆดอกอยู่
โอ้ย
อุ้ย
ใบตองก็หนา
เนี่ย สวยงาม
โอ้ได้พอหลายดอกแล้วนี่
ดอกนี้แกง
ได้แกงแล้ววันนี้ ถือว่ามาจะไม่ได้แกง
ดอกสวยๆ
ดอกเปื่อย เจออีกแล้วครับหนึ่งดอก
โดนแมลงกินไปครึ่ง
เจออีกแล้วครับหนึ่งดอก
ดอกสวยๆเลย เปียกฝนนิดนึง
ป่ารกมาก บรรยากาศครับ เจอเห็ดขาวอีกแล้วครับ
ดอกเล็กสวยมาก
เห็ดขาวดินนี่ถ้าเกิดไม่โดนฝนดอกจะสวยมาก แต่ถ้าเป็นดอกตุ่มๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เป็นดอกบานๆโดนฝนมันจะเปียก ดอกมันจะไม่สวย นี่ถ้าเป็นดอกตุ่มๆแบบนี้สวย น่าจะพอได้แกงแล้ววันนี้ อืม เป็นไข่เลย ดอกบานๆครับ
บานสวยอยู่
บานแข็งๆแบบนี้ เจอแล้วครับเห็ดขาวดิน ดอกนี้ดอกแข็งอยู่ เห็ดขาวดินนี่ถ้าเกิดดอกแข็งๆโดนน้ำโดนฝนก็จะไม่ค่อยเป็นอะไร บางทีดอกบานๆโดนฝนเปื่อย เก็บไม่ได้ เละหมด ดอกนี้แข็งอยู่ครับ เก็บได้อยู่ อ้าว เรียบร้อยเลย
ขาหัก
ไม่เป็นไรครับ ยังได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าขาหัก ขาหัก
หลังจากเดินมาหลายกิโล
เจอดอก
เจอเห็ดขาวหนึ่งดอก
ดอกสวยอยู่ อันนี้สวยแน่ ไม่หลอกลวง
น่าจะพอได้แกงสักหม้อนะครับวันนี้
นี่ไงได้อยู่ ได้อยู่นะ แต่จะแก่อยู่หรอก
ดอกบานโดนฝนเปื่อยหมด
ได้อยู่
ดอกมันแก่เนาะ
อืม โดนฝนมันจะเละ
มันยังไม่ใช่หน้ามัน
เห็ดหลงฤดู
รอแดดออกสักสองสามวันครับ น่าจะออกหน้าเห็ด
กินไม่ได้ไม่รู้เห็ดอะไร
เห็ดกินไม่ได้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไร ดอกใหญ่มาก
ชอบมาก สวยมาก
เอาละครับ ดอกหนึ่ง เห็ดขาวเหมือนเดิม
น่าจะมีแต่เห็ดขาวแล้วรอบนี้
เห็ดหลงฤดู
ต้องรออีก
ออกพอให้หายคิดถึง อีกหนึ่งดอก ดอกไม่ค่อยสวยเนาะ
อืม เปื้อนฝน เปียกฝน เดินตั้งนาน
ฝนตกอีกแล้วครับ
ฝนลงเม็ดอีกแล้ว
เอาละครับ บรรยากาศดีๆก่อนกลับ วันนี้คงต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ เห็ดก็ไม่มี ฝนยังตกไล่อีก สวัสดีครับ